One two three
สวัสดีค่ะ พบกับริต้าโตเตนะไอริต้าจะมารีวิว ไปโรงแรมเซ็นทาร่าซอนดิซ่าค่ะ ไปกันเลย
นี้เราอยู่ที่เซ็นทาร่าแล้วนะครับ โอ้ยตั้งมาถึงก็มาอ่างอาบน้ำก่อนเลย โอ้ มีอะไรบ้างเนี่ย
มีอ่างอาบน้ำ
สบายเลยอาบน้ำเนี่ยได้เลย อยู่ในนี้ทั้งวันได้เลยอ่ะ ใช่ไหม
ฝนตกไม่เป็นไร
เปิดไม่ได้
โอ้
อันนี้ที่อาบน้ำ
สบายใจได้เลยใช่ไหมคะ
เออเอาไปที่อาบน้ำดิ
แล้วก็อันนี้ที่ห้องน้ำ
ได้
อ๋อมีห้องน้ำมันเป็นห้องแยกเนาะดูมันเป็น soft swing หรือเปล่าดูสิ มันเป็น soft swing หรือเปล่าต้าเข้าไปดูให้หน่อยดิ soft swing ไหม
ชอบทวิน
โอเค อ่า
เดี๋ยวดู rita จะเสลดด้วย
สไลเดอร์ตรงไหนอ่ะ
อะไรดู
อ่ะ นี่ก็เป็น
ประตู
อ่า เคาน์เตอร์นะ
อืม
นี่ตรงนี้ก็เป็นที่
มันไม่
ครัวเนาะอืม
แอร์ไม่ค่อยเย็นเลยอะ
ไม่เปิดลูก
อืม อันนี้ก็คือห้องนอน เราจองเป็นห้อง superior มานะ แต่ว่าเราได้โปรโมชั่น อ่าดู Facebook ของ
อันนี้เป็นแบบนี้
เซนทาร่าซันไรซ่านะฮะเขาบอกว่าถ้าแคปหน้าจอเขาก็จะได้
อันนี้เป็นแบบนี้
เป็นอัปเกรดเป็น deluxe ด้วย
อันนี้
อ๋อนี่ระเบียงระเบียง นี่เราอยู่ตรง
มีโทรศัพท์ด้วย
แต่วิวนี้ไม่ได้เป็นวิวนี้นะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นวิวแบบวิวทะเลนะอันนี้เป็นวิวแบบ วิวชาวบ้านนะ <laughs> วิวชาวบ้าน อ่า ถ้าวิวทะเลก็อาจจะต้องเพิ่มเงินอีกนะครับ อืม โอเค
จริงๆมันมีเตียงสองชั้น
มีเตียงสองชั้นด้วย
แต่เสียดายไม่ได้อะ
อืม
แต่ว่าได้อ่างอาบน้ำไงดีไหมคะ
เออ อาบน้
อ่า ได้อ่างอาบน้ำ
ตู้
ำมีตู้
โคมไฟมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นแบบสี สีชมพูชมพู
อืม
อันนี้คือกระจก
ไปอ่างอาบน้ำ
กระจก
กระจกอ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนเดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกแล้วมีอะไรบ้างนะ
กุ้ง
โอเค
กับปลาหมึกแล้วก็ปลาแล้วก็หอย
โอเค ดูสิ rita ต้องลองนอนดูก่อนว่ามันแข็งหรือเปล่า
หมอนนิ่มแต่เตียงแข็ง
เฮ้ย มันน่าจะนิ่มทั้งหมดแหละ นิ่มไหม
นิ่ม เตียงเตียงแข็งแล้วก็หมอนนิ่มป๊าป๊าลองนอนดูสิ
นะ
ป๊าป๊าลอง
ป้าลองนอนดูนะ ก็นิ่มอยู่นะ
ริต้าเล่นสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะคะริต้าจะไปเล่นห้องเกมแล้วที่นี่ มีห้องเกมแล้วก็เปิดใหม่ที่ตอนนี้มีโควิดระบาดด้วยนะคะ มีคลิปข่าวแล้วก็ปาร์ตี้โฟมแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะ
เราไปดูห้องเกมกัน
ไป มันมี มันมีการ์ตูนให้ดูด้วยนะคะคือมูวี่เดี๋ยวริต้าจะไปดูริต้าจะกิน ข้าวก่อนริต้าไม่ได้กินข้าวนะคะริต้าจะกินกุ้งแล้วก็ปลาแล้วก็ปลาหมึกค่ะแล้วก็หอยค่ะ วันนี้ริต้ามาดูหนัง Movie on the Beach นะคะนี่
เขามีฉายหนังตอนกลางคืนด้วยเนาะ นี่ไงอืม แล้วก็มีคนมากินข้าวตรงรอบๆบริเวณตรงนี้นี่ โอ้โหริต้านั่งชิลเลยเหรอครับ
นั่งชิล
นั่งชิล นั่งดูหนัง on the beach นี่เราดูหนังอยู่เนาะ นี่ the beach อยู่ตรงนี้ แล้วก็นี้แม่จ๋าอยู่ตรงนี้ นั่งดูหนัง on the beach เฮ้ยมีอะไรกินด้วยอ่ะ
ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นด้วยเหรอ
อืม
กินหน่อยดิ
อร่อยมากเลย
อืมรสอะไรเนี่ย
รสรสอะไรคะ
คาราเมล
คาราเมล
อืม
วันวันนี้วันที่มาวันที่ริต้ามารีวิวห้องเกมริต้าไม่ไม่ได้มาเล่นห้องเกมแล้วนะคะแต่วันนี้ริต้ามาเล่น ห้องเกมค่ะนี่ นี่ค่ะนี่นะคะเริ่มเลยเดี๋ยวเรามาลองเล่นอันนี้กันเลยค่ะ
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้ริต้าต้องลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ริต้าด้วยนะคะบ๊ายบาย